ในฐานะที่ เป็นผู้เคยปฏิบัติหน้าที่ ประธานรัฐสภามา แล้วก็เคย อยู่ในช่วงของการ ประกาศใช้ รัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 นะครับ ซึ่งกำหนดให้มี ศาล รัฐธรรมนูญในช่วงนั้น แล้วก็ รัฐสภาก็ได้ทำงานกับ ศาลรัฐธรรมนูญในหลาย ๆ เรื่อง เมื่อ มีประเด็นที่ต้องส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ แต่ผมไม่เคย ที่จะเห็น ของการที่ ศาลรัฐธรรมนูญนะ หรือองค์กรของศาลนะครับ มีคำสั่ง มายังสถาบันรัฐสภา เพิ่งเห็น เป็นครั้งแรก ที่ ประธานศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มีหนังสือมาถึง ประธานรัฐสภาด้วย แล้วก็มี รายละเอียด มาถึงเลขาธิการ รัฐสภา ซึ่งผมมีความกังวลใจว่า ถ้าหากว่า คำสั่ง ของศาลรัฐธรรมนูญนี้ แล้วก็บังเอิญนะฮะ ทาง รัฐสภาเนี่ยได้ปฏิบัติตาม นั่นคือการชะลอ การลงมติ รัฐธรรมนูญ ในวาระ3ลงไป ตามคำสั่งของศาล ข้อกังวลของผมก็คือว่า ต่อไป รัฐสภาซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตย หนึ่งในอำนาจอธิปไตย ซึ่งประชาชนมอบหมายมานั้น ถูก อำนาจอื่นนะครับ มาสั่งการได้ ระบบของ ประชาธิปไตย ที่ต้องแยกอำนาจกัน ชัดเจน อำนาจของนิติบัญญัติ ตุลาการ และฝ่ายบริหาร ก็จะถูก ก้าวก่ายไป แล้วในที่สุด ระบบนี้ก็จะถูกทำลายไป แล้วก็ประชาชน ไม่มีที่พึ่ง เพราะฉะนั้น ในความเห็นของผมในฐานะที่ เคยอยู่ ฝ่ายนิติบัญญัติเป็นประธานรัฐสภามาเนี่ย ผมจึงเห็นว่าคำสั่ง ของศาลรัฐธรรมนูญที่มาถึง รัฐสภานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และ ถ้าหากว่ารัฐสภาได้ปฏิบัติตามไป ก็จะเป็นบรรทัดฐาน ที่ไม่เหมาะสมและไม่สมควร ที่จะเป็นตัวอย่าง
ได้ได้
ที่รัฐสภาจะต้องปฏิบัติตามต่อไป ซึ่งในอดีต ตั้งแต่ปี 2475 เป็นต้นมาจนถึง 80 ปีแล้วครับ รัฐสภา ทราบดี แล้วก็รัฐสภาทั่วโลกนะครับ ก็ถือว่า เป็นองค์กรอิสระ ที่จะมีหน้าที่ในการปฏิบัติออกกฎหมาย ตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ โดยไม่มีใครสามารถจะมาสั่งการ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญได้ อันนี้ผม
อ๋อเรียนวันที่
จึงอยากให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ แล้วก็ให้สมาชิกรัฐสภา หายคลายกังวลว่าไม่มีใครสั่ง รัฐสภาได้
ก็ลองคุย
เป็นความอิสระ ของสมาชิกรัฐสภา ที่จะต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญขั้นตอน นะครับ แม้แต่การลงมติในวาระ3คราวนี้ ผมก็มีความเชื่อมั่นว่า ไม่น่าจะมีใครมาสั่งชะลอ การลงมตินั้นได้ เพราะมันจะเสียหลักการของการปกครองระบอบประชาธิปไตย และจะเป็นบรรทัดฐาน
เดี๋ยว
ที่ไม่ตรงกับหลักการของประชาธิปไตย